พื้นที่ลุ่มมากๆเนี่ย
อือฮึ
นะครับ
อ๋อเรามี เรามีเหรอคะ
เรามีฮะ
อ๋อ เรา <chuckles>
เฉพาะพื้นที่ในเมืองนะฮะ
อ๋อค่ะ
ครับ
แต่ในต่างจังหวัดเราไม่มีนะฮะแต่ในพื้นที่ของทุ่งนาเราไม่เคยใช้พื้นที่เป็นพันๆไร่อย่างนั้นใช้
อืม
อืม
พื้นที่แค่ตรงนี้มันไม่เท่าไหร่นะฮะสิบหกแห่ง
ค่ะ
หรือว่าเขาใช้ป่าโกงกาง เป็นโครงการเป็นประเทศที่มีการปลูกป่าโกงกางมากที่สุดในโลก
โอ้โฮ
อืม
นะครับเพื่อป้องกันไอ้ storm surge เวียดนามตอนใต้นะแต่โฮจิมินห์ซิตี้นะฮะเอ่อแล้วก็
เวียดนามเหรอ เวียดนามอ๋อ ครับ
อพยพทั้งตำบลก็มีเขา
ค่ะ
อือฮึ
ทำมา เจ็ดแปด ปีแล้ว นะเพราะฉะนั้นพัฒนาข้าวพันธุ์ใหม่ข้าวลอยน้ำ
ครับ
อืมข้าวต้นที่สูง
นะครับ ใช่
อ๋อ
ๆอืม
มีข้าวลอยน้ำ
ข้าวลอยน้ำใช่
บ้านเราต้องอยู่ในดินอย่างเดียวรากต้องอยู่ในดิน <chuckles> อืม
ใช่ หลังสงครามเวียดนามจำได้ไหมเราต้อง
เออ
ครับ
ส่งข้าวออกไปให้เขานะ
อะฮะ ใช่ครับ
นะเดี๋ยวนี้เขาเป็นผู้ส่งข้าวอันดับหนึ่ง
เขาต้องส่งข้าวให้เราแล้วนะ
อืม
<chuckles>
<chuckles> เดี๋ยวนี้เขามาแย่งตลาดข้าวจากเราแล้ว
ครับนี่เนี่ยมันก็เมื่อกี้นี่ยิ่งพูดไง
ค่ะ
อือฮึ
ว่าจริงๆมันไม่ใช่เรื่องของชีวิตบ้านเรือน มันเรื่องของอาหารด้วย
อือฮึ
อืม
นะครับออองค์กรภัยพิบัติของเอเชียที่ผมเป็นที่ปรึกษาให้เขาอยู่ขณะนี้ กำลังจะเชื่อมโยง ออของ สามเหลี่ยมปากแม่น้ำสี่แห่งด้วยกัน
ค่ะ
อือฮึ
คืออิรวดีคงคาเจ้าพระยาและก็แม่โขง นะครับในวันที่หก
อือฮึ
พฤศจิกายนนี้นะครับเพื่อเรียนรู้ซึ่งกันและกันเพราะทั้งสี่แห่งเนี่ยคือคืออู่ข้าวอู่น้ำมหาศาลทีเดียวละ
ครับ อือฮึ คือเหมือนกับว่าตรงนี้แหละเป็นคลังอาหารของโลก
ค่ะ
ใช่ครับ
ครัวโลกอยู่ตรงนี้
อืมเป็นคลังอาหาร
ใช่
เลย
ของโลก เป็นครัวของโลก
ฮะใช่ฮะ
อะฮะ
แล้วถ้าเกิดเป็นอะไรไปนี่นะครับ การ ส่งออกการผลิตข้าวนี่จะมีปัญหาแน่นอน
อือฮึ ในสี่
ค่ะ
ลุ่มน้ำนี้นะครับ
สี่ลุ่มน้ำนี้และก็เผอิญสี่ลุ่มน้ำนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ มีการอ่อนไหวต่อภัยพิบัติน้ำท่วมมากที่สุด
อืม
อื้อฮือ
อืมเราก็เห็นอยู่แล้วว่าปีนี้ เอ่อ อินเดียก็เจอน้ำท่วม
ครับ
ค่ะ
อ่า พม่าเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีข่าว แต่จริง ๆ ก็มีน้ำท่วมนะ
นี่นาคริสเนี่ยฮะช่วงนาคริสเนี่ยพื้นที่นาของพม่าในช่วง
อือฮึอา
ไปหมดเลยใช่ไหมคะ?
ของอาหารไปหมด
อือฮึอืม
นะฮะ
อันนั้นเกิดตอนล่าง นากิสเนี่ยตอนล่างของพม่า
ครับใช่ครับ ครับครับ
อา
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดการเชื่อมโยงของ <coughs> พื้นที่ปากแม่น้ำทั้งสี่เข้าด้วยกันได้นะครับแล้วก็เรียนรู้ประสบการณ์อย่างเช่นที่เวียดนามได้ทำไว้เนี่ยก็
อือฮึ
ค่ะ
อาจจะทำให้เราเนี่ยเข้มแข็งได้
อือฮึ
อืม
เราห้ามฝนไม่ได้ห้ามน้ำไม่ได้แต่ว่าเราจำกัดความเสียหายแบบที่เวียดนามจำกัดความเสียหายเหลือคนตายแค่แปดสิบคน
อือฮึ
ค่ะ
ข้าวไม่สูญเสีย เราตายแปดร้อยคนข้าวสูญเสียยับเยินนิคมอุตสาหกรรมสูญเสียยับเยิน
อืม
อือฮึ
อย่างงี้ต้องโทษใครคะ?
เอ่อผมคิดว่าทุกฝ่ายต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วยกันนะครับ
อืม
ทั้งประชาชนเองทั้งภาคเอกชนเองทั้งรัฐบาลเองนะครับหรือแม้แต่เราสามคนก็ต้องรับผิดชอบด้วย
ค่ะ
อือฮึ
นะครับ เราอาจจะรู้มาก่อนแต่ว่าเราก็ไม่ได้พูด นะ
อืม
อืม
ครับหรือว่าเอ่อเรา
พูดไม่หมด
พูดไม่หมด
อืม
หรือว่าเรากลัวว่าถ้าเกิดเราพูดแล้วคนจะหาว่าเราเฟ้อ
เข้าสีไหนอีก
อืม
เอ่ออะไรอะ
เออ
อืมไม่สบายหรือเปล่า
เกินความจริง
อะไร
เอ่อ
นะฮะพูดเกินเลยความจริงนะฮะ
ฟุ้งไปหรือเปล่าเออเพ้อไป
<laughs> เออ
อย่างอาจารย์สมิธเนี่ยนะจำได้ไหมฮะที่แกพูดถึงว่าวันหนึ่งจะเกิดสึนามิ ที่ภูเก็ตเนี่ย
Storm Surge เนี่ยอา
ค่ะ
บอกจะเกิด
คลื่นยักษ์
ฮะคลื่นยักษ์ที่ภูเก็ต
Storm Surge
เออ
อือฮึ
ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตกับสมาคมอะไรแถวภูเก็ตเนี่ยด่าแกเกือบตายเลยนะครับผมว่าทำให้ทำให้การ
อา <laughs> กระทบกับการท่องเที่ยว
การท่องเที่ยวเสีย
ท่องเที่ยวเสียหาย
อืม
อืม
แล้วอีกไม่กี่ปีต่อมาก็เกิดตายกันเป็นพันเหมือนกัน
เกิดขึ้นจริงๆ
อืม
อย่างนี้เป็นต้น
นะคะเพราะฉะนั้นคนที่ออกมาพูดหรือออกมาพยากรณ์เรื่องของสภาพอากาศ หรือว่าเหตุการณ์เลวร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
ส่วนมากมักจะถูกมองว่าต้องการ discredit ประเทศไทยหรือเปล่า
อืม
ต้องไม่หวังดีหรือเปล่า
อืม
นะคะ โดย โดยการที่ถ้าเกิดเนี่ยก็โอเคอะคุณพูดถูก แต่ถ้าไม่เกิดคนก็มองไม่ดีอีกเหมือนบ้านเราต้องการฟังแค่ข่าวดีหรือเปล่าคะดอกเตอร์
อืม <laughs> เอ้บ้านเรานี่มีข่าวดีมีบ้างเหมือนกันนะ
มีมีข่าวดีไม่ก็กี่ชิ้นนะ <laughs> สิ่งที่สิ่งที่รัฐบาลกำลังเตรียมทำอยู่ตอนนี้นะฮะเรื่องของเงินกู้สามแสนห้าหมื่นล้าน อันนี้คือชัดเจนว่าเป็นโครงการที่เตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัตินะฮะไม่ว่าจะเรื่องของน้ำท่วมหรือภัยแล้งก็แล้วแต่ อันนี้ถือว่าเราเราเตรียมเตรียมพร้อมเพื่อที่จะเดินไปสู่ในอนาคตมาถูกทางหรือเปล่า
ครับผมผมคิดว่าในหลักการเนี่ยฮะผมว่าเป็นเรื่องของที่จะต้องลงทุน
อืม ครับ อืม
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนนะบ้านบ้านนี่
อืม
ของเดิมที่เขาสร้างไว้ดีๆอยู่แล้วแหละพอพวกเราขึ้นมาถึงหกสิบกว่าล้านนี่เราก็
อืม
ดึงไอ้โน่นสายไฟตรงนี้
อ่า
มันก็เริ่มเละเทะละใช่ไหมครับถึงเวลาตอนนี้เนี่ยจะต้องบอก
อืม
กับคุณเฉลียวบอกว่าของงบประมาณสักก้อนมาบูรณะบ้านนี้หน่อย
อืม
นะครับไอ้ตรงไหนที่เป็นน้ำขังอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ ตีซีเมนต์ซะ
ค่ะ
อืม
หล่อซีเมนต์ซะ จำเป็นต้องทำ
ครับ
นะครับแต่ว่าไอ้กระบวนการจะเป็นยังไงหรือ ความ
อืม
การตรวจสอบหรืออะไรยังไงอันนี้อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าใน
อืม
อืม
หลักการแล้วผมว่าจะต้องลงทุน
อืม
ค่ะ
ในเรื่องของการที่ฟื้นเอาไอ้ไอ้ความเป็นธรรมชาติที่สมดุลเนี่ยกลับคืนมาครับ
อืม อืม จำเป็นต้องทำแต่ว่าเราอาจจะเริ่มต้นช้าไปนิดนึง
อ๋อช้าไปมาก
<laughs> เริ่มต้นช้า
ช้าไปมาก
เริ่มต้นช้าไปนิดแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดว่าเอาละประสบการณ์จากปี
ช้าไปมากครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ น้ำท่วมใหญ่ทำให้เรามาฉุกคิดขึ้นได้ว่าเราต้องมีมาตรการที่ต้องมารับมือกับเขาแล้วล่ะเพราะว่าเรามองเห็นว่ามันเริ่มจะแรงขึ้นแล้วก็ถี่ขึ้นอย่างที่ดรว่า
ใช่ฮะใช่ฮะ
อืมแต่แต่ว่าตัว ตัวของโครงการทั้งหลายที่ที่รัฐบาลออกแบบมาเป็นโมดูลหนึ่ง สอง สาม สี่ สิบโมดูลแล้วก็เหลือเก้าโมดูลเนี่ยอันนี้มันเข้ากันกับ
ค่ะ
ภูมิประเทศของเราหรือเปล่า
อันนี้อันนี้ ผมคิดว่าต้องถกเถียงกัน
อืม
นะครับ
อืม
ครับ
อย่าเพิ่งบอกว่าผม เสนอมาเท่านั้นเท่านี้โมเดลแล้วถูกต้องหรอก
ฮะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันมันบางทีมันก็มีมองแง่คิดกันได้หลายอย่างเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเอามาถกกันหน่อย
อืมครับ อืมอืม
อืม
นะแต่ว่าที่ผมบอกว่าถูกต้องเนี่ยก็คือว่าต้องลงทุน
ต้องลงทุนต้องทำ
ค่ะ
เป็นเวลาถูกต้องต้องลงทุนแล้วนะก็จะทำยังไงนะฮะฮะ
อืมแต่ว่ารายละเอียดของแต่ละโครงการเนี่ยไม่รู้
ต้องคุยกัน
ฮะฮะ
อืม
ตรงนี้ฮะ วางกล้องอยู่เนี่ยไม่ไม่ได้พื้นที่ไม่เรียบบางทีกล้องก็เอียงอยู่นะฮะ
อืม
อืม
ฮะ
เอ๊ะตรงนี้ คุณกิ้งบอกว่าต้องเอา มา พรมมาใส่
ค่ะ
อืม
คุณเฉลียวว่าไม่ต้องใส่พรมใส่พรมไม่ได้ต้องใส่ไม้
อืม ใส่พรมเดี๋ยวเดี๋ยวล้อลื่นไปไม่ได้
ฮะ เนี่ยเนี่ยเถียงกันไปเถียงกันมาอย่างเงี้ยแต่
เออ
อืม
อืม
นี่พรมกับไม้เนี่ยมันราคามันแตกต่างกันนะ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็แถวข้างๆเขาจะชอบไหมช่างกล้องเขาจะชอบไหมเนี่ยเขาต้อง
อืมเขาจะเดิน
อือฮึ
ยืนบน
สบายไหม มันจะติดส้นรองเท้าไหม
ฮะ อันนี้ก็ฮะก็ต้องถามเขาก่อนนะเพราะเขาต้องอยู่แถว
เออ
อาเขา
นี้นะเนี่ย
เขาเป็นคนใช้นี่
ค่ะ
เขาเป็นคนใช้ฮะ
เออเออ ผมนี่เป็นคนนั่งดูเฉย ๆ นะแล้วก็
ครับ
เออ
ผมไม่ได้ใช้กล้องตัวนี้ แต่
ค่ะ
ใช่ฮะ
ก็ต้องถามเขาด้วย
ใช่ครับ
ก็เหมือนกันเรากำลังทำโครงการใหญ่ขนาดนี้ ก็ต้องไปถามประชาชนที่จะได้รับผลกระทบ
ใช่ฮะ
ที่จะเกิดขึ้น
ถามเขาแล้วก็บอกให้เขารู้ว่ามันจะเกิดข้อดียังไงบ้างนะครับ
อือฮึครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อเขาบอกว่าเอ๊ะผมดูดูแล้วไม่เห็นมีข้อดีเลยกับผมเลยมีข้อดีกับคุณมากกว่า
อืม
นะครับเพราะจะก็คือแต่ว่าต้องมาทำในบ้านผมใช่ไหม
อะฮะ
ค่ะ
ชดเชยผมสิ
อืม
นะครับผมต้องเสียทุกนาอย่างนี้ครับไอ้ไอ้ไอ้แก้มลิงสองล้านไร่
อืม
ที่ไปทำเอาไว้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อือฮึ ครับ
ผมอยากให้ทำต่ออย่างจริงจังก็คือโดยไปพัฒนาให้มันมีปริมาณในการรับน้ำได้มากขึ้นอีก
อือฮึ
ครับ
อืม
แล้วก็ต้องยอมรับว่า ก็มีผู้เสียประโยชน์คือชาวบ้านนะครับแล้วก็ต้องหาทางในการที่จะให้ที่ทำกินเขาใหม่
อือฮึ ครับ
หรือชดเชยเขา
อืม
หรือให้เขามีอาชีพใหม่ที่เกี่ยวกับประมงหรืออะไรก็ได้แต่
อืม ครับ
มันมันไม่ใช่แค่ว่า เราจะไปเอาสองล้านไร่แล้วก็ทำแก้มลิงอย่างเดียว
อืม ครับ
ค่ะ
ในหลักการถูกต้องแต่ว่า
อืม
ในรายละเอียดนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ไปดูให้ชัดเจน
อืม แล้วก็ต้องไปชดเชยเยียวยา แล้วก็ต้องจริงจังจริงใจกับเขา ไม่ใช่ว่า เออ ไปบอกว่าเดี๋ยว อ่า เป็นพื้นที่รับน้ำตรงนี้เนี่ยเราจะเอาเป็นพื้นที่รับน้ำ หนึ่งไร่ หนึ่งล้านไร่ สองล้านไร่ แต่ว่าพอถึงเวลาผลักดันน้ำลงไปอยู่ในตรงนั้นแล้ว เขาไม่ได้รับเงินชดเชย
ครับ
อืม
อืม อันนี้คือสิ่งที่
ครับ
ที่กังวลแล้วก็เป็นปัญหาว่า เอ่อ คนไม่ยอมที่จะให้ใช้เป็นพื้นที่รับน้ำ เพราะว่ากลัวว่า วันหนึ่งน้ำมาท่วม ผมกำลังปลูกข้าวอยู่พอดี แล้ว
ใช่
อาจจะไม่ได้เงิน
ใช่ฮะ
อืม
อืม
แล้วก็ถ้าเผื่อว่าจำเป็นแล้วถ้าเผื่อว่าเขายินยอมพร้อมใจที่จะให้ตรงนั้นเป็นพื้นที่รับน้ำคือแก้ม
อือฮึ
ค่ะ
ลิงนะครับก็ต้องใช้ผลประโยชน์สูงสุดให้ได้ก็คือว่า
อือฮึ
อืม
จะเวนคืน
ครับ
จะขอชดเชยค่าเสียหายให้แล้วก็ต้องขุดให้ลึกต้องพัฒนา
ต้องให้มันเก็บน้ำ
อือฮึ
ให้มันเก็บได้มากจริงๆให้คุ้มกับเงินที่เราจะไปชดเชยชาวบ้านเขา
ได้มากจริงๆ เออ ค่ะ
และก็ต้องที่สำคัญคือมีทางเข้าออก
อืม ไม่ใช่ว่าไปวางไว้ตรงหน้าหมู่บ้าน
นะครับ ใช่ใช่
ออกยังไงล่ะทีนี้
ใช่ฮะแต่ผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยหน่วยราชการเนี่ย
อืม
เขาเก่งนะฮะเขามีวิชาการก็มีความรู้นะครับเพียงแต่ว่าบางทีเราเราอาจจะต้องให้กำลังใจเขาเราก็บอกสังคมให้รู้นะครับว่าเราจะทำอย่างนี้อย่างนี้นะ
เขาน่าจะคิดได้ใช่ไหมคะ? อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็อีกประการนึงเรื่องเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่ประเด็นการเมือง นะครับเพราะที่ถ้าหากว่า
อืม
ใครก็ตามที่เอาประเด็นเหล่านี้ไปเป็นประเด็นการเมืองที่ถกเถียงกันนะครับ
ค่ะ
อือฮึ
ผมว่าบาป
แล้ว
อืม
บาปมากเลยครับและไม่จบด้วยนะครับถ้าว่าจะถกเถียงกันจริงๆก็ต้องถกเถียงว่าตรงนี้มันจะเป็นพรมหรือจะเป็นไม้
ก็ไม่จบด้วยนะคะ
อื
อื ม
นะครับแต่ไม่ใช่เพราะว่าคุณเป็นสีหนึ่งคุณบอกพรม
อา
ที่ฉันเป็นอีกสีฉันก็ต้องบอกไม้
อืม
ค่ะ
ไอ้อย่างนี้อย่างนี้ทำให้ปัญหาของประเทศเนี่ยมันจะสลับซับซ้อนไม่จบ
ไม่จบเลย อา
อืม
ไปเรื่อย
ไม่ไม่จบเลยเพราะ
กล้องก็ยังเอียงอยู่อย่างงั้นปัญหาก็ไม่จบ
ๆก็ก็ยังเอียงอยู่อย่างนั้นครับใช่
เออเออ
อืม
ครับ
กล้องก็ยังเอียงอยู่พรมก็ไม่ได้เปลี่ยน
ถูกฮะ ครับไม้ก็ไม่ได้ใส่ฮะใช่ฮะ
อา <chuckles> ไม่
อาจจะทะเลาะกันฆ่ากันตายอีกต่างหากนะคะ
เออ อืม
อืม เป็น ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวเลย
ถ้ามองไปใน อนาคตอีกสักสิบปีดรกำลังมองเห็นอะไรกับเรื่องของภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นกับเอาเฉพาะประเทศไทยเรา
ผมว่าสังคมตื่นตัวขึ้น
อือฮึ
ค่ะ
นะครับคนกรุงเทพเมื่อตอนน้ำท่วมมาสองปีที่แล้วเนี่ยรู้จักชื่อคลองรู้จักเส้นทาง
อืม
อ๋อ
ของน้ำไหลเนี่ยมากกว่าสมัยผม
เมื่อก่อนไม่รู้เลยผมผมไม่
ใช่ค่ะ
เป็นผู้ว่า
รู้จักคลองพระยาสุเรน
ใช่ฮะ
เออ
อา
ใช่ฮะ
จนบ้านน้ำท่วมปุ๊บ ทะลุปรุโปร่งเลย
อา
ใช่ครับ
เออ <chuckles>
ตอนที่ผมเป็นผู้ว่าเนี่ยครับผมจะมาอธิบายให้ชาวบ้านฟังว่าน้ำมันมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะโอ้โหชาวบ้านคุณไม่รู้เรื่องตอบคำเดียวดีกว่าบ้านผมน้ำท่วมไหม
ค่ะ เอออยากรู้แค่เนี้ย
แต่นี้มันไม่ใช่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาต้องรู้แล้วว่าอ๋อไอ้นี่ที่
อืมทางน้ำจะไป
ต้นน้ำ
มันจะท่วมไม่ท่วม
ทางไหน
ถ้ามาจากตรงนี้เออ
นะเพราะมันมาจากตรงนี้ตรงนี้นะครับ
จะไหลไปทางไหน
อืม
เพราะฉะนั้นความตื่นตัวของสังคมนี่สูง
ค่ะ
นะครับราชการนี่ต้องตอบสนองต่อความรู้ที่ประชาชนรู้มากขึ้น
อืม
นะครับจะไปบอกว่าเอานะเฉยๆนะน้ำฝนตกมาปั๊บผมมาออกให้ภายในห้าชั่วโมง
อืม
อืม
ไม่พอนะครับต้องอธิบายให้ด้วยว่าไอ้ห้าชั่วโมงเนี่ยเพราะอะไร
ทำอะไรบ้างเออ
ทำอะไรบ้าง
อืมอืม
นะครับ ผมจะออกทางคลองนี้แล้วออกทางคลองนั้นนะครับแล้วถ้าเกิดคลองนี้มันเกิดมีระดับน้ำสูงผมจะออกช้าจากสี่ชั่วโมงเป็นห้าชั่วโมงเป็นหกชั่วโมงนะ
ค่ะ อืม อืม
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยเออผมว่าถ้าคนรู้ขนาดนี้เนี่ยเขาก็
ควรจะอธิบายมากขึ้น เขาอาจจะเข้าใจแล้วก็ไม่โกรธก็ได้
เข้าใจนะแล้วก็ไม่โกรธด้วยนะแล้วปีหน้าเขาก็บอกอ่ะถึงตอนฤดูแล้งนะที่คุณบอกว่ามันจะต้องเคยสี่แล้วเดี๋ยวนี้เป็นห้าเป็นหกเนี่ยนะคุณแก้ซะก่อนตอนนี้ได้ไหมเนี่ย
อืม มันติดมันขัดตรงไหน อืม
อืมก่อนที่จะถึงเวลานั้น
เอาประตูน้ำซะฮะก่อนที่มันจะฝนหน้ามา
ค่ะ หรือว่าคลองต่าง ๆ ที่มีการ ไม่มีการขุดลอกเลย ผักตงผักตบคลองนี้ตื้นเดินเล่นได้อ้าว
ใช่ฮะใช่
แห้งแล้วรีบไปขุดเสีย
ใช่ครับใช่ครับ
อืม ก็ต้องช่วยกันตรวจสอบด้วย
ครับใช่ฮะก็เป็นการที่จะทำให้หน่วยราชการเนี่ยครับต้องถูกกระตุ้นเตือนตามไปด้วยถามว่าหน่วยราชการไม่รู้เหรอผมว่าไม่จริงอะผมว่ารู้
ค่ะ
อือฮึ
<chuckles>
รู้แต่ว่าเนื่องจากว่าบางทีมันก็ล้าๆอยู่นะนะ
อา
อืม <chuckles>
ถ้าบอกว่าเราเราเราให้กำลังใจเขานะ
ค่ะ
อืมๆ
ครับแล้วก็การเมืองอย่าไปยุ่งมากนักนะครับ
อืม
ปล่อยให้เขาได้ทำงานอย่างเต็มที่เพราะว่าราชการกับชาวบ้านเนี่ยจะเป็นคู่ที่เขา
อา
จับคู่ทำงานกันไปได้ดี
ต้องต้องทำงานคู่กันให้ได้
อืม
ครับ
อาแล้วสัญญาณเตือนผมผมเท่าที่ดูสัญญาณเตือนมันมันยังไม่แรงพอในบางเรื่อง
ครับ อืม
ในบางเรื่องบางสถานการณ์คือเตือนแบบมันเรียบๆเฉยๆไปเสียหน่อยเบาๆซึ่งจริงๆเนี่ยมองไปข้างหน้าเราก็รู้พอจะประเมินได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
เตือนแบบเบาๆใช่ไหมอืม
ค่ะ
สมมุติน้ำล้นลำตะคองมันก็เข้าเมืองโคราชอาโคราชก็ต้องในเมืองต้องประกาศเตือนรับมือกับมันยังไง
ก็นี่ไงยกของขึ้นที่สูง
อืมนี่ก็แค่บอกว่าเออยกของขึ้นสู่ที่สูงมันมันไม่พอเราต้องบอกว่า
อืม
อันนี้มันคือแค่ปฏิปฏิปฏิบัติการโต้ตอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม อา
ค่ะ
นะแต่ผมเป็นชาวบ้านผมอยากรู้มากกว่านั้นนะนะครับทำไงไม่ให้ผมเกิดเจอเหตุการณ์นี้อีกใน
อืม
อืม
อะฮะ
ปีหน้านะครับเอาปีนี้ผมถือว่าผมโชค
ค่ะ
อืม
ไม่ดีละแต่ปีหน้าจะเกิดขึ้นอีกนะปีหน้าก็ให้ผมยกของขึ้นที่สูงอีก
เหมือนเดิม
ค่ะ ก็ประกาศอย่างนี้ซ้ำมา เจ็ดแปด ปีแล้วเหมือนที่บอกกันเนี่ยนะคะ
เออเออ เออ
ในช่วงสุดท้ายนี้เนี่ยให้ท่านดอกเตอร์ช่วยสรุปหน่อยก็แล้วกันนะคะว่านอกจากจะเป็นในพื้นที่ของประเทศไทยที่อาจจะต้องเจอกับภัยพิบัติที่แรงขึ้นหนักขึ้นแล้วก็เข้มขึ้นแล้วเนี่ยนอกประเทศนอกหรือว่าทั่วโลกจะต้องเจอกับภาวะเดียวกันแบบนี้ด้วยไหมคะ
ครับทั่วโลกก็คงคงจะต้องเจอภาวะเหล่านี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็อยู่ที่ว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขามีการเตรียมความพร้อมทั้งส่วนของรัฐส่วนของเอกชนส่วนของชุมชน ร่วมมือกันทำงานได้ดีขึ้นอย่างไร
ค่ะ
ถ้าหากว่าเขาร่วมมือกันได้น้อย ความเสียหายมันก็จะเกิดขึ้นมาก อย่างเช่นยกตัวอย่างในเรื่องของระบบการสั่งการนะครับการบัญชาการเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ย เราล้มเหลว ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะระบบบัญชาการ
ค่ะ
เพราะว่าเราเราไม่มีเอกภาพในเรื่องของการบัญชาการ และเราก็ไม่ได้ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับ
อืม
เข้ามา ร่วมรับผิดชอบอยู่ด้วย และเราก็ไม่ได้ให้กรมซึ่งเขาทำงานเรื่องนี้มาตลอดระยะเวลาสามร้อยหกสิบห้าวันต่อปีเป็นระยะเวลา แปดเก้าปีแล้ว
อืมครับ
ได้ทำงานเต็มที่คือกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ แล้วเราก็เอาเรื่องของการเมือง เข้ามาเกี่ยวข้องกันในเรื่องของช่วงน้ำท่วม
ค่ะ
อืม
อันนี้เรื่องล้วนแล้วแต่เป็นบทเรียนที่เราให้เห็นเดี๋ยวว่า มันจะเกิดถี่และเข้มมากขึ้นต่อไปในวันข้างหน้า
อืม
อืม
เราจะต้องหลีกเลี่ยงไอ้ สามสี่ ประเด็นที่พูดเมื่อกี้นี้ให้ได้
ฮะ
ค่ะ
อืม
นี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้หลายๆคนนะคะเริ่มจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นและก็เห็นถึงอนาคตด้วยนะคะว่าปี
ครับ
สองพันสิบสาม เนี่ยอาจจะไม่ใช่โลกแตกแต่ก็ไม่แน่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายังคงปฏิบัติแบบเดิม
อืม
นะคะไม่เฝ้าระวังก็อาจจะนำพาหายนะจากภัยธรรมชาติมาสู่ชีวิตเราก็ได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณท่านดรพิจิตร
ใช่ใช่
รัตนกุลมากที่มาร่วมให้ความรู้กับเราขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับดรครับขอบคุณฮะขอบคุณครับ
สวัสดีครับคุณยิงครับสวัสดีครับคุณเฉลียวครับสวัสดีครับ
เอาละครับนี่คือรายการผู้นำทำจริงนะครับก็มาเป็นพิเศษนะครับวันนี้พูดถึงเรื่องของภัยพิบัตินะครับและภัยพิบัติก็ไม่ใช่เฉพาะบ้านเรานะฮะเป็นภัยพิบัติทั้งโลกเลยนะครับเราต้องเตรียมพร้อมรับมือนะฮะเพราะว่าดรบอกว่ามันจะถี่ขึ้นแรงขึ้นและก็เร็วขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
เอาละครับวันนี้เวลาของรายการผู้นำทำจริงคงหมดลงเพียงเท่านี้นะฮะวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ